สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะนิวกับพี่ปุ๋ยจะมาแนะนำค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของเราเลย ก็คือ Forever Focal นั่นเองค่ะ ในต่างประเทศอาจจะรู้จักกันในชื่อของ Forever Focus ค่ะ แต่ว่าในประเทศไทยเราเปลี่ยนชื่อเป็น Forever Focal ค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ มีส่วนช่วยในการส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของระบบสมอง จิตใจแล้วก็สมาธิค่ะ ตัวนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างคะพี่ปุ๋ย
มีบาโคพาค่ะ หรือพรมมิสแล้วก็กิงโกะหรือใบแปะก๊วยค่ะ
อือฮึ
สมุนไพร2ชนิดนี้นะคะ มีส่วนช่วยในการบำรุงสมองแล้วก็ยังมี
อือฮึ
B12 ค่ะ แล้วก็ B6 ที่ช่วยในการลดความเหนื่อยล้าในแต่ละวันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วคนเราอะค่ะ เวลาใน1วันเนี่ยอาจจะมีกิจกรรมจะต้องทำในหลายอย่าง อาจจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบหลายๆอย่างที่จะต้องทำในเวลาเดียวกัน
ค่ะ
หรือใน1วันทำให้การจัดระบบความคิดของเราบางทีมันอาจจะไม่เป็นระบบ หรืออาจจะทำให้เราไม่มีสมาธิที่เพียงพอสมองเราอาจจะมีการเหนื่อยล้าได้
ใช่
ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอด้วย การเสริมสร้างนะคะ
ค่ะ
ประสิทธิภาพการทำงานของสมองด้วยอาหารเสริมชนิดนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะเขาเรียกว่ามีการตื่นตัว
อือหือ
มีการมีเขาเรียกว่ามีสมาธิ
ใช
ใน่การทำงานในการทำให้กิจกรรมในแต่ละวันของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ เรามาแนะนำวิธีการทานกันหน่อยดีกว่าค่ะพี่ปุ๋ย
ค่ะ จะทานวันละ 4 เม็ดนะคะ ให้เลือกเป็นเช้ากับกลางวันดีกว่า ไม่แนะนำให้ตอนเย็นค่ะ เพราะว่ามันจะมีการตื่นตัวมากเกินไปแล้วทำให้เราไม่หลับ
อาจจะมีส่งผลต่อการนอนหลับของเราได้นะคะ
ใช่
ในตอนกลางคืน จริงๆแล้วเนี่ยบางท่านอาจจะนึกว่าเอ้ยทำไมทาน4เม็ดเยอะเกินไปหรือเปล่าจริงๆสามารถที่จะปรับลดได้ค่ะ
อือหือ
ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนสามารถที่จะลดได้แต่ว่าเราไม่แนะนำค่ะ
แล้วก็ใช่
ให้เกิน4เม็ดต่อวัน
อือหือ
นะคะ ก็สำหรับใครค่ะที่กำลังมองหานะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างระบบการทำงานของสมอง ปรับระบบจิตใจและกระบวนการคิดค่ะ เราขอแนะนำเลย Forever Focal ค่ะ